สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องที่เอ่อหลายคนกังวลกันมากก็คือเรื่องไขมันในช่องท้องนะครับ เราไปเจอวิดีโอของคุณหมอวี Doctor V Channel ชื่อคลิปว่ากำจัดไขมันในช่องท้องใน สามสิบ วันทำแบบนี้ ดูน่าสนใจมากแล้วก็เอ่อดูทำตามได้จริงด้วย
ใช่ค่ะ เป็นหัวข้อที่สำคัญต่อสุขภาพมาก ๆ เลยค่ะ คือไขมันชนิดนี้เนี่ย มันต่างจากไขมันใต้ผิวหนังที่เราหยิบหยิบจับจับกันได้นะคะ
ครับ
มันซ่อนอยู่ข้างใน แล้วก็ส่งผลเสียได้เยอะกว่าที่เราคิดอีกค่ะ
งั้นเรามากลั่นแก่นสำคัญจากวิดีโอนี้กันหน่อยครับ ว่ามันคืออะไร อันตรายยังไง แล้วไอ้เจ็ดขั้นตอนที่คุณหมอว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ
เริ่มจากไขมันในช่องท้องหรือ visceral fat เนี่ย คุณหมอวีเขาอธิบายว่ายังไงนะครับ
คือคุณหมออธิบายว่ามันไม่ใช่ไขมันนิ่มๆ ที่เราบีบได้ตรงพุงตรงแขนนะคะ
อ๋อครับ
แต่มันเป็นไขมันที่เข้าไปเกาะไปห่อหุ้มอวัยวะภายในเลยค่ะ อย่างลำไส้ตับ ตับอ่อนอะไรพวกเนี้ยค่ะ
โห เกาะอวัยวะเลย
ใช่ค่ะ แล้วที่น่ากังวลมากๆ คือมันไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ มันเหมือนแบบว่าทำตัวเป็นต่อมไร้ท่อเลย ผลิตสารที่เรียกว่าไซโตไคน์ออกมา
ไซโตไคน์
ค่ะ ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยมันไปกระตุ้นการอักเสบเรื้อรังทั่วร่างกายเลยค่ะ
อักเสบเรื้อรัง ฟังดูไม่ดีเลยนะครับ
ไม่ดีมากๆค่ะ เพราะมันเป็นต้นตอของโรคร้ายแรงเยอะมาก ทั้งโรคหัวใจ หลอดเลือดสมองหรือสโตรกอะค่ะ
ครับ
เบาหวานชนิดที่ สอง ก็เกี่ยว ฮอร์โมนก็รวนได้ อย่างผู้ชายเทสโทสเตอโรนอาจจะต่ำลง กระดูกกล้ามเนื้อก็ไม่แข็งแรง
อืม
แล้วก็อาจจะเชื่อมโยงไปถึงเอ่อภาวะสมองเสื่อมด้วยค่ะ ที่สำคัญคือคนที่ดูผอมๆเนี่ยก็อาจจะมีไขมันตัวนี้เยอะได้นะคะ ไม่ใช่แค่คนอ้วน
อ้าว ผอมก็มีได้เหรอครับเนี่ย โอเค ทีนี้เราจะพอรู้ได้ยังไงครับว่าเราอาจจะมีเจ้าไขมันที่เยอะหรือเปล่า คุณหมอมีวิธีเช็คง่ายๆไหมครับ
มีค่ะ คุณหมอแนะนำไว้หลายวิธีเลย แบบประเมินเบื้องต้นนะคะ ง่ายสุดก็วัดรอบเอวค่ะ
วัดเอว
ใช่ค่ะ ผู้ชายถ้าเกิน สามสิบหก นิ้ว ผู้หญิงเกิน สามสิบสอง นิ้ว อันนี้ถือว่ามีความเสี่ยงแล้วค่ะ
สามสิบหก กับ สามสิบสอง นิ้วนะครับ
ค่ะ อีกวิธีคือเทียบรอบเอวกับส่วนสูง เอาง่ายๆ รอบเอวเราเนี่ยควรจะน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของส่วนสูงเราค่ะ
อ๋อ เช่น สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เอวก็ไม่ควรเกิน แปดสิบห้า เซนติเมตร
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ลองสังเกตลักษณะหน้าท้องดู ถ้ามันแบบว่าแข็งแข็งป่องป่องกลมๆ เหมือนลูกบอลไม่ได้นิ่มๆ หยุ่นๆ เหมือนไขมันใต้ผิวหนังก็อาจจะใช่ค่ะ
อืม หรือบางทีก็ดูจากอาการอื่นๆ อย่างอ่อนเพลียง่ายไหม ง่วงนอนหลังกินข้าวหรือเปล่า หรือว่าอยากของหวานบ่อยๆผิดปกติไหม
อาการพวกนี้ก็เกี่ยวด้วยเหรอครับเนี่ย
เกี่ยวครับ เพราะมันอาจจะสะท้อนว่าไขมันในช่องท้องเนี่ย มันเริ่มไปกวนระบบอินซูลินในร่างกายเราแล้วค่ะ
โห มีหลายสัญญาณเลยนะครับ โอเค ทีนี้มาถึงส่วนสำคัญเลย เจ็ด ขั้นตอนกำจัดไขมันในช่องท้องใน สามสิบ วันที่คุณหมอวีแนะนำ ข้อแรกคืออะไรครับ
ข้อแรกเลยคุณหมอใช้คำว่า กินอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่กินน้อยค่ะ
กินอย่างชาญฉลาดหมายถึง
ก็คือไม่ใช่การอดอาหารนะคะ แต่เป็นการเลือกกินเน้นโปรตีนคุณภาพดี เช่นไข่ปลาอกไก่กรีกโยเกิร์ต
ค่ะ แล้วก็กินไฟเบอร์เยอะๆ จากผักผลไม้ที่ไม่หวานจัด ธัญพืชไม่ขัดสี พวกนี้ช่วยให้อิ่มนาน คุมน้ำตาลได้ดี แล้วก็ลดพวกอาหารแปรรูปน้ำตาลน้ำหวานต่าง
อ๋อ แล้วเหมือนคุณหมอพูดถึงหลัก แปดสิบ ยี่สิบ ด้วยใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ หลัก แปดสิบ ยี่สิบ ก็คือกินอาหารดีๆ มีประโยชน์สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อนุญาตให้ตัวเองกินของที่ชอบหรือของที่อยากได้บ้างสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม แบบนี้ก็ไม่เครียดเกินไปทำได้เรื่อย ๆ นะครับ
ใช่ค่ะทำให้มันยั่งยืนขึ้น ข้อ สอง ต่อเลยนะคะ คือออกกำลังกายแบบ weight training ค่ะ
Weight training คือยกน้ำหนักอะไรแบบนี้แหละครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ อย่างน้อย สาม ครั้งต่อสัปดาห์ เน้นท่าพื้นฐานใหญ่ ๆ อย่าง squat deadlift วิดพื้นอะไรพวกเนี้ยค่ะ ไม่ต้องกลัวกล้ามใหญ่นะคะ
ครับครับ
การมีกล้ามเนื้อมากขึ้นเนี่ย มันเหมือนเรามีเตาเผาพลังงานในร่างกายที่ใหญ่ขึ้นค่ะ ช่วยเผาผลาญไขมันได้ดีแม้ตอนเราพักผ่อน
น่าสนใจครับ แล้วข้อ สามนะครับ เห็นว่าเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวเหมือนกัน
ข้อ สาม คือเดินให้มากขึ้นค่ะ ตั้งเป้าไว้เลยวันละ แปดพัน ถึง หมื่นเก้าพัน
หมื่นเก้าเลย
ค่ะ การเดินเนี่ยดีมากนะคะ มันช่วยลดฮอร์โมนเครียดหรือคอร์ติซอล ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยล่ะค่ะที่ทำให้ไขมันไปสะสมที่พุงง่ายขึ้น
อ๋อ เดินก็ช่วยได้เยอะเลย ไม่ต้องหักโหมมากด้วย ต่อมาข้อ สี่ อันเนี้ยผมว่าหลายคนน่าจะมองข้าม คือนอนหลับให้มีคุณภาพ
สำคัญมาก ๆ ค่ะ คุณหมอวีเน้นเลยว่าอาจจะสำคัญเป็นอันดับแรก ๆ ด้วยซ้ำเป็นฐานเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตั้งเป้าไว้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน การนอนไม่พอเนี่ยมันไปกระทบฮอร์โมนที่คุมความหิว ความอิ่ม การเผาผลาญโดยตรงเลยค่ะ
แล้วต้องทำยังไงให้นอนมีคุณภาพครับ
ก็อย่างเช่น ปิดจอมือถือก่อนนอนสัก สามสิบ นาที ห้องนอนให้มืดๆ เย็นๆ แล้วก็เลี่ยงคาเฟอีนช่วงบ่ายๆ ค่ะ ถ้าใครไวมากก็อาจจะต้องเลี่ยงตั้งแต่เที่ยงเลย
ครับครับ ต้องใส่ใจเรื่องนอนจริง ๆ จัง ๆ สินะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเรานอนไม่ดีนะทำข้ออื่นไปอาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าที่ควรค่ะ
โอเคครับ นอนแล้วก็ต้องข้อ ห้า จัดการความเครียด อันนี้ก็เชื่อมโยงกัน
ใช่เลยค่ะ เครียดเรื้อรังนี่ตัวดีเลย ทำให้คอร์ติซอลหลั่งเยอะ ก็ไปลงพุงอีก คุณหมอแนะนำเทคนิคง่ายๆ อย่างการหายใจทางจมูก ช้าๆ ลึกๆ สัก สามถึงห้า นาที
หายใจทางจมูก
ค่ะ หรือไม่ก็ลองไปเดินเล่นในสวนในธรรมชาติ แบบไม่ต้องหยิบมือถือมาดูนะคะ ปล่อยใจสบายๆ หรือฟังเพลงผ่อนคลายก็ได้ค่ะ
ทำง่ายๆได้เลยนะครับเนี่ย ต่อไปข้อ หก ลดการดื่มแอลกอฮอล์ อันนี้คงชัดเจน
ชัดเจนเลยค่ะ แอลกอฮอล์เนี่ยแคลอรี่สูง สารอาหารน้อย แล้วที่สำคัญคือมันไปขัดขวางกระบวนการเผาผลาญไขมันของร่างกายเราโดยตรงเลย
อืม
การลดหรือถ้าให้ดีคือตัดไปเลย โดยเฉพาะช่วง สามสิบ วันแรกเนี่ยจะช่วยให้เห็นผลเร็วขึ้นมากค่ะ
ครับผม และข้อสุดท้ายข้อ เจ็ด คุณหมอบอกว่าสร้างเป็นนิสัยไม่ต้องสมบูรณ์แบบ
อันนี้เป็นหัวใจเลยค่ะ คือความสม่ำเสมอทำต่อเนื่องสำคัญกว่าทำให้เป๊ะทุกวัน
คือถ้ามีวันไหนหลุดบ้าง พลาดบ้างก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเลยค่ะ พรุ่งนี้ก็กลับมาเริ่มใหม่ ไม่ต้องรอวันจันทร์ ไม่ต้องกดดันตัวเอง เริ่มได้เลยวันนี้
ตีชังครับ ฟังดูทำได้จริง ไม่เครียด
ใช่ค่ะ ทำให้เราทำต่อไปได้เรื่อยๆ
สรุปแล้วเนี่ย การจะจัดการไขมันในช่องท้องตามแนวทางคุณหมอวีก็คือ ต้องมองภาพรวมสุขภาพเลยนะครับ ทั้งเรื่องกิน เรื่องออกกำลังกาย ทั้งเวท ทั้งเดิน เรื่องนอน เรื่องความเครียด ลดแอลกอฮอล์ แล้วก็ทำสม่ำเสมอ ไม่ต้องเป๊ะ
ถูกต้องค่ะ เป็นการปรับวิถีชีวิตแบบองค์รวมจริง ๆ
ลองทำตามนี้สัก สามสิบ วัน ก็น่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงดีๆกับร่างกายนะครับ ทั้งเรื่องพลังงาน สุขภาพโดยรวม
แน่นอนค่ะ เป็นแนวทางที่ครอบคลุมแล้วก็สมเหตุสมผลมากเลย มีข้อคิดสุดท้ายที่น่าสนใจนะคะ คือบางทีเนี่ยอุปสรรคใหญ่สุดของเราในการดูแลสุขภาพ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องกิน หรือเรื่องไม่มีเวลาออกกำลังกายก็ได้นะคะ
เอ้า แล้วมันคืออะไรครับ
อาจจะเป็นเรื่องที่เรามองข้ามไปอย่างการนอนหลับ หรือการจัดการความเครียดนี่แหละค่ะสองอย่างนี้มันส่งผลต่อฮอร์โมน ต่อการตัดสินใจเลือกกิน ต่อแรงจูงใจในการออกกำลังกายหมดเลย
อ๋อ จริงด้วยครับ
การหันมาใส่ใจเรื่องพื้นฐานอย่างการนอนกับความเครียดให้ดีขึ้นเนี่ย บางทีอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ปลดล็อกให้เราทำอย่างอื่นได้สำเร็จก็ได้นะคะ